รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับที่สิบนะครับนะธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้เหมาก็คัดบอลนะครับให้อยู่สองคู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างครับเบรนท์ฟอร์ดกับวัตฟอร์ดนะครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับคู่ที่สองนะครับ เป็นบอลลาลิกาสเปนนะครับระหว่างครับมายอร์ก้ากับเซลต้า บีโก้นะครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับโอ้โหต้องบอกกันน่าเสียดายสำหรับคู่ที่สองครับอ่ะ มาดูคู่แรกก่อนนะครับคู่แรกนะครับนะ ให้เชียร์ไปที่นาโปลีนะครับ ราคาปอนะครับ ผลนะครับนาโปลีชนะเลสเตอร์ไปครับ สามสอง ครับ กินเต็มกันไปนะครับคู่ที่สองนะครับ คู่ระหว่างนะครับเฟเนบาเช่นะครับกับ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับอาเหมาให้สูงเต็มเกมไปที่สองลูก ควบสองลูกครึ่งนะครับนะ โอ้โหนะครับ สองลูกครึ่งควบสามนะครับนะ ครึ่งแรกครับ เสมอหนึ่งหนึ่งโอ้โหครึ่งหลัง เงียบปิดเหมือนเป่าสากนะครับโอ้โหเสียเต็มนะครับสำหรับคู่ที่สอง โอ้โหครึ่งแรกนี่มาหนึ่งหนึ่งครับครึ่งหลังนี่ต้องมีสักโอ้โหทำไมเม็ดหนึ่งกิน ไงก็กินนะครับแต่ไม่มานะครับนะ ใครที่ตามหน้า YouTube นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับเสียดายจริงๆ นะครับนะ อ่ามาดูคู่แรกนะครับ เบรนท์ฟอร์ดกับวัตฟอร์ดนะครับ ดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางนะครับวัตฟอร์ดนะครับชนะไปสามแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับ แล้วเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ชนะไป สองศูนย์ นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะหนึ่งเกมนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านโอ้โหต้องบอกตรงๆครับช่วงนี้ไม่ดีจริงๆนะครับแต่เกมล่าสุดเพิ่งชนะมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ นะครับนะ นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอ หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมนะครับนะ ผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของวัตฟอร์ดนะครับโอ้โหต้องบอกครับวัตฟอร์ด ก็ ไม่ใช่ย่อยนะครับนะ ห้านัดล่าสุดนี้ชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับ เอาดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือน เกมเยือนก็ยังถือว่าโอเคนะครับยังมีชนะไปสองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับ ตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนนะครับ เบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับสิบสามครับแข่งแล้วสิบห้านะครับชนะสี่เสมอห้า นะครับ แพ้หกมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนครับส่วนวัตฟอร์ดครับอยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับ แข่งมาสิบห้านัดเท่ากันชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สิบเกม มีอยู่สิบสามคะแนนนะครับ ดูเกมเย่าครับของเบรนท์ฟอร์ด แข่งไปเจ็ดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่มีอยู่ เก็บไปแค่เจ็ดคะแนนนะครับ ดูเกมเยือนของวัตฟอร์ดครับแข่งเจ็ดนัดชนะสองเสมอไม่มีนะครับเอ้ยเสมอ เสมอไม่มีเลยนะครับนะแล้วก็แพ้ไปถึงห้านัดนะครับเก็บได้แค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกเปิดมาครับครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ rate ที่สองราคานะครับไหลลงอยู่ที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงไปด้วยครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับส่วนเยือน ไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ ราคา over rate แรกครับสองลูกครึ่งครับนะทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่สองครับราคาปอนะครับ rate ราคาสองลูกครึ่งก็ถือว่าสมดุลครับนะ บวกกับนะครับ ทีมต่อนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ไอ้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ คู่นี้ครับเชียร์เจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่แรกนะครับนะ อ่าไปดูคู่ที่สองครับมายอร์ก้ากับเซลต้า บีโก้นะครับ อ่าคู่นี้นะครับอาเหมาจะให้เป็นนะครับ under over นะครับนะ อ่าดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันครับนะ นะครับ สูงแรกนะครับนะถือว่าโอเคครับสูงไปถึงสี่เกมนะครับสูงแรก ต่ำแค่หนึ่งเกมนะครับ สูงเต็มเกมล่ะสูงไปสามนะครับสูงไปสามต่ำสองนะครับนะ นะครับ ถือว่า ยิงกันพอได้อยู่นะครับนะ ห้าหนึ่ง สองสองนะครับนะ โอ้แต่นี้ไม่ต้องไปดูว่าปีโอ้โหหนึ่งเก้าหนึ่งสามโอ้โหแล้วดูล่าสุดห้าหนึ่งก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับนะ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของมายอร์ก้านะครับโอ้โหนะครับ ครึ่งแรกนี่ ต่ำเกือบหมดเลยนะครับต่ำไปเท่าไหร่ สี่เกมนะครับแล้วก็สูงหนึ่งนะครับนะ ส่วนเต็มเวลาล่ะ เต็มเวลาก็ถือโอเคครับสูงไปถึงสามนะครับนะ สูงสามเกมแล้วก็ต่ำไป นะครับ สองเกมนะครับนะ นะครับดูในบ้านหน่อยครับในบ้านห้านัดนะครับ ในบ้านห้านัดส่วนใหญ่จะออกไปที่ ต่ำซะเยอะนะครับต่ำสาม สูงสองเกมนะครับสูงสองเกมนะครับแล้วเต็มเวลาล่ะส่วนใหญ่จะออก ต่ำนะครับต่ำ นะครับ นะครับ อ่ะดูครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเซลต้า บีโก้นะครับโอ้โหเซลต้า บีโก้ต้องบอกตรงๆครับนะ ห้านัดล่าสุดสูงแรกนี่ สูงไปห้านัดเลยนะครับนะแล้วสูงเต็มไปเลยสูงเต็มเวลานะครับนะ สูงไปถึงสี่เกม นะครับต่ำแค่หนึ่งเกมนะครับนะ อ่ะมาดูครับ เกมเยือนเป็นไงครับเกมเยือนก็ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ออกต่ำซะเยอะนะครับนะสำหรับเกมเยือนนะครับ ต่ำไปสี่สูงแค่หนึ่งนะครับนะ เต็มเวลาล่ะ ต่ำซะเยอะครับต่ำไปสามนะครับแล้วก็ สูงแค่ สองเกมนะครับสูงแค่สองเกมเองนะครับนะ มาดูน้ำนะครับมาดูน้ำหน่อยครับนะ ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับอ่ะสรุปดีกว่าครับคู่นี้นะครับ คู่แรกครับเชียร์ที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เชียร์ที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับราคาปอนะครับ คู่ที่สองครับนะ สูงเต็มเกมนะครับสองลูก นะครับ สูงเต็มเกมนะครับแล้วเหมาก็จะให้สูงเต็มเวลาไปที่ครึ่งครบลูกด้วย นะครับสูงเต็มเวลานะครับแล้วก็สูงครึ่งแรกนะครับนะ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ อยู่ที่ท่านชอบเลยครับท่านชอบ เล่นราคาก็เลือกเล่นราคาไปนะครับนะ ชอบ over under ก็เลือกแค่หนึ่งคู่ก็ได้นะครับทุกท่านนะ อยากรับที่เด็ดเพิ่มนะครับง่ายๆนะครับนะ เข้าไปรับในกลุ่มของอาเหมานะครับนะอยากเข้ากลุ่มทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ วันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ